สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้าพบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้าเป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เฮาพาพี่พาน้องเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านมาชมมหาวิหารอาเคิ่นเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่เมือง อาเคิ่นประเทศเยอรมนีนั่นเองจ้าไปจ้าไปชมคลิปพร้อมๆกันจ้าว่าสิสวยงามปานใดสิใหญ่โตสิอลังการปานใดไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า จ้ายายสีดาสิขอเว้าประวัติสำคัญของเพิ่นจักเล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ อาสนวิหารอาเคิ่นเนาะจ้ะเนาะหรือที่เรียกกันว่าอาสนวิหารหลวงเนาะจ้ะเนาะในนิกายโรมันคาทอลิกเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่เมืองอาเคิ่นประเทศเยอรมนีเนาะจ้ะเนาะเป็นวิหารที่ว่าเก่าแก่มากๆเลยจ้ะมีอายุประมาณเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งพันสองร้อย ปีเนาะจ้ะเนาะแล้วนอกจากนี้ยังมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์จ้าเพราะว่าเคยใช้เป็นที่ เป็นอ่าสถานที่สวมมงกุฎกษัตริย์ราชวงศ์คาโรลิงเกียนด้วยเนาะจ้ะเนาะเนี่ยจ้าสำหรับอ่าวิหารแห่งนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็อ่าแบบว่าเพิ่นนี่เก่าแก่แล้วก็ใหญ่โตแล้วก็อลังการมากๆเลยจ้ะแล้วก็สิมีนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะเนาะจากทั่วสารทิศเนาะจ้ะเนาะหลั่งไหลเข้ามาชมความงามความอลังการของวิหารแห่งนี้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวจ้า จ้าแล้วนี่ก็คือเป็นบรรยากาศด้านในเนาะจ้ะเนาะซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวอ่าที่มาชมความงามของวิหารแห่งนี้พอสมควรจ้ามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็มาเห็นแล้วก็ความงามเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็พากันถ่ายรูปเก็บไว้จ้ายายสีดาก็คือกันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะเนาะซึ่งอ่ะก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกซึ่งก็สวยงามมากๆกันเลยทีเดียวจ้าเนาะจ้ะเนาะซึ่งสำหรับค่าเข้าชมก็บ่ได้เสียได้จ้าเข้าชมฟรีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิมีกล่องจ้าที่ว่าเฮามาถ่ายรูปถ่ายอีหยังเนี่ยจ้าเพิ่นก็สิให้เฮาไปหยอดตามอ่ากำลังศรัทธาของเฮาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังจ้าเฮาก็หยอดเนาะจ้ะเนาะหยอดใส่กล่องเพิ่นน่ะจ้าเนาะจ้ะเนาะจ้าสำหรับอ่าคลิปวิดีโอนี้ยายสีดาก็สิไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะหากท่านใดจ้าที่เบิ่งคลิปของเฮาแล้วชื่นชอบโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำด้วยจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยายสีดาก็สิไว้ส่ำนี้สากอนจ้ายายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อหากมีสิ่งใดเนาะจ้ะเนาะที่ว่าขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้จ้าพบเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีสู้ผู้สู้คนสวัสดีค่ะ